จากข้อมูลที่เราได้ยกมาจะเห็นได้ชัดเจนว่าภาษีของประชาชนถูกใช้ไปในเรื่องที่ไม่สมควรเราควรจะต้องตรวจสอบการคอร์รัปชันให้กระจ่างที่สุด และเกี่ยวกับงบประมาณที่เสียไปท่านคิดว่ายังไงบ้างครับ
ในฐานะรัฐบาลภาษีอากรทุกบาททุกสตางค์ที่เก็บจากประชาชน ทางเราก็ได้พยายามใช้จ่ายไปในทางที่ถูกต้องและก็อย่างประหยัดที่สุด ในหลักเศรษฐกิจพอเพียง
อะไรครับอ้าวเฮ้ย อ้าวพูดอยู่ดีๆ
นี่ใช่หนังหรือเปล่าเนี่ยทำไมถึงเหมือนเหมือน
แต่นี่เป็นการถ่ายทอดสดนี่
แต่ว่าท่านครับเราไม่จำเป็นจะต้องส่งกองกำลังไปหรอกครับ
คุณพูดแบบนี้ได้ยังไงกันเจ้าพวกนั้นมันเป็นสัตว์ประหลาดนะ ยังไงก็ตามเนี่ยพวกเรามันมีทางปกปิดเรื่องพวกนี้แน่เลย
แต่ผมหวังว่าท่านจะเข้าใจนะครับว่าเบอร์เลย
หรือว่าคุณเองก็เป็นไปไม่ได้อะ
พวกเราอาศัยอยู่ในร่างกายแบบนี้มานานแล้วถึงเวลาเปิดเผยกันสักทีท่านประธานาธิบดีคลาร์กเคน
พวกเราทำการยึดครองหมดทุกที่แล้วครับท่าน
จากนี้ไปดาวเคราะห์ดวงนี้จะอยู่ภายใต้การปกครองของโครนอสทั้งหมด
ตอนเมืองที่ถูกยึดครอง
ท่านผู้ชมสวัสดีครับกลับมาพบกับข่าววันใหม่อีกแล้วนะครับวันนี้เราจะขอแนะนำวงหนึ่งเดียวที่กำลังฮอตฮิตอยู่ในขณะนี้ วงที่สมาชิกทุกคนเป็นโซอานอยด์และหลังจากที่โลกเราได้ผ่านเหตุการณ์ยึดครองของโครนอสมาเป็นเวลาหนึ่งปีมนุษยชาติของเรากำลังก้าวเข้าสู่เทคโนโลยีใหม่ด้วยวิวัฒนาการล่าสุดจากโครนอสที่สามารถพัฒนามนุษย์เราได้ถึงขั้นสูงสุด เพียงคุณเลือกเราคุณก็จะมีพลังที่แข็งแกร่งคุณจะได้เป็นมนุษย์รุ่นใหม่มาเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นโซอานอยด์กันเถอะครับแน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นโซอานอยด์จะได้รับการรับรองจากโครนอสด้วย และจากนี้ไปเราอยากให้ทุกท่านจงลืมรูปแบบของมนุษย์รุ่นเก่าซะ และเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นโซอานอยด์กันเถอะนะครับ และขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าจะได้รับการรับรองจากโครนอสด้วยนะครับ
เฮ้ยเออ
แง่ถ้าทางจะหนักนะให้ไปช่วยไหมล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ
ไม่ต้องอายนะ บ้านเธออยู่ไหนล่ะแถวนี้ใช่ไหม แม้แต่ว่าเธอเนี่ยสุดยอดไปเลยนะสมัยนี้ได้ใช้จักรยานอยู่เหรอ ไม่ต้องกลัวพี่หรอกนะพี่น่ะแข็งแรงมากนะเดี๋ยวช่วยดูเออเอาเปล่าเอาเปล่า
เป็นโซอนอยใช่ไหมล่ะ
ฮะ
และรูปร่างหน้าตาแบบนี้คงไม่พ้นเกโกแน่นอน
เฮ้ยเอ๊ะทำไมถึง
เฮ้ยพัฒนาการให้คนเราแข็งแรงแบบง่ายๆแบบนี้ฉันไม่ต้องการหรอกนะ นี่ค่ะอาหารสำหรับหนึ่งอาทิตย์นี้
ขอบคุณมากนะครับ
นัสกิ ต้องลำบากเธอจริงๆนะ ต้องขอโทษด้วยนะที่ต้องเอาของมาให้เยอะๆแบบนี้ตลอด
เรื่องแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกนะแต่ว่าพวกเธอเองก็หลบซ่อนอยู่ที่นี่มาได้ตั้งปีหนึ่งเลยชนะ แล้วตอนนี้ข้อมูลที่พวกเธอหามีอะไรได้เพิ่มมาบ้างหรือเปล่าล่ะต้องมาอุดอู้อยู่แต่ในนี้คงลำบากแย่เลย
ไม่หรอก ถ้าหากว่าไม่มีนัสกิแล้วก็พวกเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันน่ะ
ใช่แล้วครับ เพราะตั้งแต่เกิดการระเบิดที่ภูเขามินาคามิพวกเราก็ต้องทำเหมือนกับว่าเป็นคนที่ตายไปแล้วต้องหลบๆซ่อนๆแบบนี้ต่อไปเท่านั้น เพราะว่าคุณอากิโตะก็ตายจากเราไปด้วย
พวกเขายังไม่ตาย โชกับมากิชิมะต้องมีชีวิตอยู่ ผมเชื่อแบบนั้น และสักวันพวกเขาจะกลับมาช่วยพวกเรา
พี่คะ
อ๋อจริงด้วยสิคุณพ่อกับคุณแม่ของเทสึโร่กับเธอน่ะไม่ถูกพวกโครนอสตามรังควานหรอกนะ
จริงๆเหรอ
ตั้งแต่พวกนายหายตัวไปพวกเขาก็ไม่ได้ถูกตามล่าแล้วก็บอกพวกนั้นว่าไม่เกี่ยวข้องกับการระเบิด ตอนนี้พวกเขาก็อยู่อย่างปลอดภัยมาปีหนึ่งแล้วนะ
เออแต่ว่าแล้วพวกคุณพ่อเขาจะยังไงกับพวกเราเนอะ
เอ้ย ฉันก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงดี
งั้นเหรอ
แบบนั้นแหละดีแล้ว
เออ
ให้พวกท่านเข้าใจว่าพวกเราน่ะได้ตายไปแล้วพวกท่านจะได้ปลอดภัยยังไงล่ะ
แต่ว่าแบบนี้พวกคุณพ่อก็จะไม่รู้สินะคะว่าพวกเรายังมีชีวิตอยู่นะคะถ้าพี่กับฉันน่ะตายไปจริงๆแม่ก็คงรับเรื่องนี้ไม่ได้อย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ
พอได้แล้ว เรื่องเรื่องที่พ่อของโชต้องกลายเป็นแบบนั้นไปแล้วหรือไงอ่ะ แล้วการที่เราต้องอดทนมาอยู่ที่เนี่ยมันจะทำทุกอย่างเสียเปล่านะเข้าใจไหม
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะเทสึโร่ทำไมนายไม่หัดเข้าใจความรู้สึกคนอื่นเขาบ้าง แล้วความรู้สึกของพ่อแม่ของนายล่ะจะว่ายังไงฮะ
นัสกิน่ะไม่เข้าใจหรอกนะว่าโครนอสน่ากลัวแค่ไหน พวกมันสามารถทำเรื่องราวกลบเกลื่อนได้ทุกอย่างเลย หนึ่งปีก่อนหน้านี้พวกมันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงมนุษย์อย่างพวกเราไปเรื่อยๆมนุษย์ ก็ถูกทำให้กลายเป็นโซนอยก็ไม่ใช่มนุษย์อีกแล้วอ่ะ มันไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว
ยังพูดเรื่องบ้าแบบนี้อยู่อีกเหรอ
ไม่หรอก เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะ แต่ฉันก็เชื่อว่าโชกับมากิชิมะน่ะจะต้องกลับมาช่วยพวกเราสักวันหนึ่ง
ถ้าเป็นอย่างนั้นได้มันก็ดีแต่หัดเข้าใจความรู้สึกของมิสกิจังบ้างสินายน่ะหัดยิ้มแย้มเป็นบ้างมะ เทสึโร่
นัสกิ
เออ เฮ้ย งั้นฉันกลับก่อนนะ
ขอโทษด้วยนะ
บางทีคราวหน้าฉันอาจจะเกลียดเทสึโร่ก็ได้
ยังไงก็ต้องขอบใจเธอมาก
สักวันหนึ่งเราต้องได้พบกับพ่อแม่ของเราแน่นอนดังนั้นอดทนเอาไว้นะ โชกับมากิชิมะต้องกลับมาอย่างแน่นอน
อืม อืม แต่ว่า นี่มันก็ผ่านมาหนึ่งปีแล้วนะ โชกลับมาสักทีสิ
มิสกิระวังหน่อยสิ
ขอโทษค่ะ คุณชิสุก็ยังคงนิ่งเงียบมาตลอด หลังจากที่กล่าวลากับคุณมากิชิมะตอนนั้นเธอก็ไม่ได้พูดอะไรอีกเลย แต่ฉันเองก็เชื่อว่า แม้จะผ่านไปหนึ่งปีพวกเขาก็ยังมีชีวิตอยู่
ต้องมาหลบๆซ่อนๆอยู่ที่นี่เป็นปีก็คงอยากจะกลับไปบ้านบ้างเลยนะ ฟุคามาจิคุงถ้านายยังมีชีวิตอยู่ก็รีบกลับมาสักที
อืม นั่นมันเฮลิคอปเตอร์ของเจ้าพวกสิบสองขุนพลนี่นะ พวกมันรีบไปทำอะไรกันนะ ชิน
ไม่ได้พบกันนานนะพึกชูตัน
ก็ตั้งแต่ที่เลลิกพอยต์ถูกทำลายนั่นแหละ
สถานการณ์ที่ญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างล่ะฮะ
ก็ดีแล้วทางนายอ่ะ ทางนั้นเป็นไงบ้างอ่ะ
ฉันมาตามหาดรวาคัสก็เพราะเรื่องนี้นี่แหละ ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน ไม่ได้พบกันนานเลยนะครับดรวาคัส
ชินเองเหรอ
ฉันอยากจะขอให้ท่านช่วยเดินทางไปที่เดซซีหน่อยสิ
เข้าใจแล้วแต่ว่ารออีกสักหน่อยจะได้ไหม
งานเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แบบนี้พวกเราโครนอสก็เพิ่งจะเคยทำเป็นครั้งแรก ตอนนี้ส่วนผสมของในทะเลสาบเดซซีกำลังเข้าสู่ขั้นที่สองแล้วล่ะ และอีกไม่นานก็จะสามารถกลายสภาพเป็นน้ำคร่ำได้หมด จะเหลือก็แต่ขั้นตอนในการเปลี่ยนแปลงเท่านั้นแหละครับด็อกเตอร์เพราะว่าต่อจากนี้ก็คงจะต้องพึ่งด็อกเตอร์เท่านั้นแหละครับด็อกเตอร์วาคัส
แต่ว่าตอนนี้ข้ายังจะไปจากที่นี่ไม่ได้นะสิ จนกว่าจะจัดการกับเจ้านี่ให้เสร็จซะก่อน
เจ้านี่คือ
มันเหลืออีกเพียงนิดเดียวเท่านั้น
เฮ้ย คุณโยเฮพี่ทำเบาๆหน่อยได้ไหมครับเสียงมันรบกวนประสาทผมอะ
อ๋ออ๋อต้องขอโทษด้วยนะเทสุโร่
นี่พี่คะทำไมผ่านแบบนี้ล่ะ สิ่งที่คุณโยเฮทำเขาก็ทำเพื่อพวกเรานะเข้าใจไหม
เธอเองก็เหมือนกันแหละนะอย่าพูดมากเลย
แล้วทำไมพี่ไม่หยุดบ้างล่ะพี่เองเนี่ยก็รบกวนเราเหมือนกันนะ
แต่สิ่งที่ฉันทำน่ะ
คุณมิสกิไม่เป็นไรหรอกครับผมน่ะผิดเองแหละครับ
แต่ว่าคุณโยเฮเนี่ยเขาไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะคะ พวกเราต่างหากล่ะที่ต้องคอยพึ่งพาคุณโยเฮมาตลอดน่ะ
เข้าใจแล้วล่ะผมจะไม่ทำแบบนั้นอีก
เมื่อไหร่จะจบนะ
สำเร็จแล้วล่ะฮะ ฉันจะเอาไว้ให้คุณอากิโตะ
ชิสุ
คุณชิสุ ทำไมคุณถึงได้
ทำให้อากิโตะยังไงล่ะ
ชิสุต้องแบบนี้ไม่ได้นะ
คุณอาคิโตะ คุณอาคิโตะเขา
ชิสุ
คุณอาคิโตะ
เออ เออนี่นี่ใจเย็น ใจเย็นก่อน ชิสุเงียบเดี๋ยวนี้นะ บอกให้เงียบยังไงล่ะชิสุ
เงียบเถอะครับคุณชิสุ คุณชิสุ ฟังนะมากิชิมะยังมีชีวิตอยู่ต้องมีชีวิตอยู่แน่
คุณน่ะพอได้แล้ว เข้าใจสักทีสิคุณเทสุโร่หลังจากเกิดการระเบิดที่ภูเขานั่นก็ไม่มีใครรอดอีกแล้ว
ฮะ
เมื่อไหร่จะเข้าใจสักทีล่ะว่าพวกเขาน่ะไม่กลับมาหาพวกเราอีกแล้ว อ๋อ ขอโทษนะครับ ที่ผมพูดมากเกินไป
พี่คะ หนูเองก็ไม่ดีเหมือนกันค่ะ
มิสกิ ถ้าว่าขนาดเธอยังไม่เชื่อแล้วใครจะเชื่อในตัวโชว์เล่าฮะ
แต่ว่านี่มันก็หนึ่งปีแล้ว ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ
แต่พี่เชื่อนะ
ไม่เอาแล้วหนูจะไม่เชื่ออีกแล้วเพราะว่า เพราะว่าโชน่ะก็ตายไปแล้วอะ
อย่าพูดแบบนั้น นี่หน่อย มิสเกะ
อ้าว มิสกิจัง
มิสเกะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ไม่เอาอีกแล้ว โช ฉันฉันทนไม่ไหวแล้ว ไม่เอาแล้วหนูจะไม่เชื่ออีกแล้ว
เมื่อไหร่พวกนายจะกลับมานะ นี่มันก็ผ่านไปปีหนึ่งแล้วนะ มิสกิ
เฮ้ย มิสกิจังไปอยู่ที่ไหนนะ ถ้าหากว่าพวกนั้นพบเข้าแล้วก็
ที่นี่มันทางไปบ้านเรานี่นะ บ้านของเรา เอ่อ นี่คือบ้านของเรา คุณพ่อ คุณแม่ หนูอยากจะบอกว่า หนูกลับมาแล้ว ฮะ นั่นมัน
นี่เธอ นี่เธอมาทำอะไรในที่แบบนี้เนี่ยฮะ
เออ คือคือไม่มีอะไรค่ะ
ไม่กางร่มออกมาแบบนี้ ระวังจะเป็นหวัดนะ
ค่ะ คือว่าคือ
บ้านเธออยู่ที่ไหนเหรอ
อืมบ้านเธอน่ะอยู่ไหน
คือว่าบ้านของฉันอยู่ที่
บ้านเธอน่ะอยู่ที่ไหนกันแน่
อ้าว
อ้าว
อ๋ออ๋อ
อะไร
มาอยู่ที่นี่เองอะ
เธอรู้จักเขาด้วยเหรอ
น้องสาวฉันเองค่ะเธอสติไม่ค่อยจะดีนะคะก็เลยชอบหนีออกมาจากบ้านแบบเนี้ย นี่อย่าให้เป็นห่วงสิมิจิโกะกลับบ้านเราได้แล้ว
อ๋อเอาค่ะ ค่ะ พี่คะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ
อืมนายคิดว่าไงบ้างอ่ะฮะ อ้าวเฮ้ยเป็นอะไรไปนาย
อืมก็แบบว่า
ทำไมอ่ะ
หน้าตาแบบนั้นน่ะเคยเห็นที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะสิอ๋อ
หืม
นั่นมันคนที่อยู่ในประกาศจับนี่นานั่นมันพี่น้องคู่นั้นนี่
งั้นแบบนี้พวกเราก็ต้องจับตัวกลับมาแล้วสิแบบนี้เอาไว้ไม่ได้แล้วล่ะ
ยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอเนี่ย แบบนี้แย่นะสิรีบติดต่อไปที่ศูนย์เร็วเข้าบอกเขาว่าให้ส่งกำลังเสริมมาด่วนเลยล่ะ
อ๋อได้เลยโอเค
อืม อืม
อืม เฮ้ยนี่จะทำอะไรอ่ะ ปล่อยเดี๋ยวนี้นะปล่อยบอกให้ปล่อยเขายังไงเล่าปล่อยสิปล่อยปล่อย เจ้าบ้าเอ้ย
เธอเห็นตุ๊กตาไล่ฝนเหรอ
ใช่
แต่ว่าวันนี้มิสกิก็โดนพวกนั้นเจอจนได้นะดีนะเนี่ยที่ไม่ไปคุยอะไรกับคุณป้านะมิสกิกับเทสึโร่ถึงตอนนี้จะไม่ได้อยู่ที่บ้านนะ แต่ก็ยังมีตุ๊กตาไล่ฝนเป็นตัวแทน คุณลุงคุณป้าต้องเป็นคนเอามาแขวนไว้แน่เลย ก็นั่นน่ะแทนเทสึโร่กับมิสกิจังไม่ใช่เหรอคุณป้าต้องเป็นคนทำแน่ <laughs>
นี่มัน
ก็ฉันเห็นว่ามิสกิจังอยากได้อะ ฉันก็เลยทำให้เธอโดยเฉพาะ คุณลุงกับคุณป้าต้องยังเชื่อว่า มิสกิกับเทสึโร่ยังมีชีวิตอยู่และรอการกลับมาอยู่นะ
งั้นเหรอ พ่อกับแม่ฉัน
หนูยังเชื่อว่าโชน่ะ จะต้องมีชีวิตอยู่แน่ๆ
มิสกิจัง คุณอากิโตะ
โช เธอจะต้องกลับมาให้ได้นะ